เบิ่งใกล้ๆ โอ้ เบิ่งเพิ่นขู่ กะปอมมันขู่ เพิ่นบ่ย้านเด้อพี่น้องเด้อ นั่น นั่น โอ้ บ่คิดว่าเพิ่นสิให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะ กะปอมเอ้ย หลับตาเข้าบ่วง บ่เห็นกะปอมกาคอแดงมานี่ โอ้ โดนแล้วเด้ เป็น 10 ปีแล้วบ่ แฮ่งกะสิเห็นนี่ สมัยแต่ก่อนนี่เพิ่นก็สิมี เพิ่นสิหลบเด้ เพิ่นสิหลบคนเด้ หลบเป็นเด้ กะปอมนี่ก็ได้ สมัยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยอยู่บ้านนอกเนาะครับ ไปหาข้องกะปอมอะนะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิมีวิชาเด้ <laughs> สั่นแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ วิชาข้องกะปอม มื้อนี้บ่มีไม้บ่มีเชือกเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ วิชาข้องกะปอมเพิ่นก็ว่า กะปอมเอ้ย หลับตาเข้าบ่วง เข้าบ่วงแล้วจั่งค่อยมืนตา เพิ่นว่าเด้ แล้วก็สิเอาไม้กับบ่วงนี่ค่อยๆ เข้าไป บอก ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยังใช้ได้บ่ เพิ่นว่ายังใช้ได้เด้ สมัยผมเป็นเด็กน้อยนี่ เอาบ่วงเข้าไปใกล้ๆ เพิ่นแล้วก็บอกเพิ่นว่า อันนี้นะ เพิ่นก็สิ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเว้านะ กะปอมเอ้ย หลับตาเข้าบ่วง เข้าบ่วงแล้วจั่งค่อยมืนตา ว่าซั่น แต่ว่ากะปอมมันก็หลับตาอีหลีเด้ หลับตาก็เอาบ่วงคล้องหัวก็ตกปั๊บโลด <laughs> กะปอม กะปอมกาคอแดง วิชากะปอมกา สีเพิ่น สีอยู่คอเด้ ยามเพิ่นขึ้นมาตากแดดจั่งซี้ เพิ่นสิคอแดงๆ นะ เห็นบ่ เพิ่นสิแนมเบิ่ง กะปอมนะ ตัวใหญ่เด้ครับนะ ตอดเงามอกๆ เลยนะ ตอดเงาปานเด็กน้อย 14 15 เนาะ <laughs> บ่มีหยังดอกพี่น้อง บ่มีแนวถ่ายให้เบิ่ง มาพ้อกะปอมก็เลยคิดได้ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ก็บอกวิชานำนั่นล่ะ วิชาข้องกะปอม นำบ้านนอกเฮาซุมื้อนี้ก็หมดแล้วล่ะครับ กะปอกกะปอมบ่มีดอก อันนี้ตัวแม่เพิ่นอยู่ไสบ่นี่ ตัวแม่เพิ่นสิหลบดีตั๊ว กรุงเทพฯ ก็มีกะปอมคือกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นมีแต่ต่างจังหวัดเด้อ กรุงเทพฯก็มีขี้กะปอมคือกัน ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าผิวปาก ผิวปากนี่แหละว่า ไอ้นี่เพิ่นก็จับได้ แต่ว่าผมบ่เคยดอก แต่ว่าเคยแต่เอาบ่วงคล้องอะนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ถ้าย่างเข้าไปเบิ่งเพิ่นสิขู่เลย เบิ่งใกล้ๆ โอ้ เบิ่งเพิ่นขู่ กะปอมมันขู่ เพิ่นบ่ย้านเด้อพี่น้องเด้อ นั่น นั่น โอ้ บ่คิดว่าเพิ่นสิให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะ กะปอมเอ้ย หลับตาเข้าบ่วง โอ้ ไปเลยเว้ย <laughs> ไปละพุ่น ส่ำนี้แหละครับ เพื่อนๆ ครับ ขอบคุณครับ